เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งเราต้องใช้งานรถไฟฟ้ากันอย่างแน่นอนอยู่ที่ว่าจะช้าหรือจะเร็วหรือจะเป็นเมื่อไหร่เท่านั้นแต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะเริ่มใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าแล้วแต่ไม่รู้ว่าควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรวันนี้รวบรวมมาให้แล้วว่าควรเริ่มต้นกันอย่างไรบ้าง หก ข้อควรรู้ก่อนซื้อรถยนต์ไฟฟ้า อี วี หนึ่ง ดูความจุของแบตเตอรี่กับระยะทางที่วิ่งได้ไกลที่สุดเช่นรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่าแบบ Battery Electric Vehicle ถ้าใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบถึงเก้าสิบ กิโลวัตต์จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยสามสิบแปดถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเป็นต้น ซึ่งถ้าหากอยากได้รถที่วิ่งระยะทางไกลมากขึ้น ก็ต้องเลือกรุ่นที่แบตมีความจุสูงมากขึ้นและแน่นอนว่าราคาของรถก็จะสูงตามขนาดความจุของแบตเตอรี่ สอง ดูระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ รถ อี วี แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เต็มไม่เท่ากันตามขนาดความจุของแบตเตอรี่เช่นชาร์จแบบธรรมดาที่ใช้ไฟบ้านเป็นกระแสสลับใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงชาร์จแบบรวดเร็วจากตู้ไฟฟ้า อี วี ชาร์จใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงชาร์จแบบด่วนตามสถานีชาร์จนอกบ้านที่ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที สาม ใช้รถ อี วี ต้องเตรียมที่ชาร์จไฟฟ้าที่บ้าน เนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานของไทยในเรื่องสถานีชาร์จยังไม่ครอบคลุมหรือหากมีสถานีชาร์จอยู่ใกล้แต่อาจไม่มีหัวชาร์จที่ใช้ได้กับรถ อี วี ที่ใช้เพราะมาตรฐานหัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละยี่ห้อแตกต่างกัน เพื่อความสะดวกอาจติดตั้งที่ชาร์จไฟที่บ้านแต่จะต้องเปลี่ยนขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้นไม่น้อยกว่า สามสิบ แอมป์พร้อมเปลี่ยนสายเมนไฟฟ้าเข้าบ้านเป็น ยี่สิบห้า ตารางมิลลิเมตรและเปลี่ยนลูก circuit ให้มีขนาด หนึ่งร้อย แอมป์เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นและต้องเพิ่มเซอร์กิตเบรกเกอร์อีกหนึ่งช่องในตู้ควบคุมไฟฟ้าเพื่อแยกการใช้งานระหว่างเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นในบ้านรวมถึงต้องติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วเพื่อช่วยตัดไฟฟ้าอัตโนมัติกรณีหากเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟฟ้าดูดนอกจากนี้ต้องเตรียมเต้ารับ เพื่อเสียบชาร์จรถให้สอดคล้องกับปลั๊กของรถยนต์ในแต่ละรุ่นทั้งนี้จุดชาร์จไฟรถ อี วี ในบ้านต้องเดินวงจรสายไฟแยกออกมาต่างหากเพื่อความปลอดภัยและต้องได้รับการติดตั้งจากช่างไฟฟ้าที่ชำนาญการเท่านั้น สี่ ดูค่าเชื้อเพลิงที่ต้องจ่าย เมื่อเปรียบเทียบค่าเชื้อเพลิงระหว่างค่าน้ำมันกับค่าชาร์จไฟฟ้าพบว่าค่าชาร์จไฟฟ้าของรถ อี วี ประหยัดกว่าค่าเติมน้ำมันโดยค่าเติมน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง สาม บาทต่อกิโลเมตรขณะที่ค่าชาร์จไฟรถ อี วี อยู่เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลเมตรจะเห็นได้ว่ารถ อี วี ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่ารถน้ำมันหลายเท่าตัว ห้า ดูเรื่องการซ่อมบำรุง เมื่อเปรียบเทียบค่าซ่อมบำรุงระหว่างรถที่ใช้น้ำมันกับรถ อี วี พบว่ารถ อี วี ที่ใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเครื่องยนต์ทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกทำให้ค่าซ่อมบำรุงและค่าดูแลรักษาต่ำกว่ารถที่ใช้น้ำมันเฉลี่ยแล้วต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถน้ำมันต้องการการบำรุงรักษาที่มากกว่าเพราะเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันประกอบด้วยชิ้นส่วนมากมายเมื่อเสื่อมสภาพต้องไล่เปลี่ยนและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ หก เดือนหรือวิ่งครบ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแต่รถไฟฟ้าหากเกิดเสียจะมีค่าอะไหล่ที่แพงกว่าเช่นค่าเปลี่ยนนอแบตเตอรี่รถเทสลาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ถึง สองแสนสองหมื่น บาทจะเห็นได้ว่าผู้ใช้รถ อี วี จะสบายเรื่องการซ่อมบำรุงที่ไม่ค่อยจุกจิกไม่ต้องคอยเอารถเข้าศูนย์บ่อยๆแต่ถ้าหากเกิดต้องซ่อมขึ้นมาอาจต้องเสียเงินเป็นหลักแสนเลยทีเดียวนอกจากนี้รถน้ำมันหากเสียสามารถหาศูนย์หรือเข้าอู่ซ่อมรถทั่วไปได้แต่ถ้าเป็นรถ อี วี จะต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวเพราะเทคโนโลยียังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง หก ดูแบรนด์ที่น่าเชื่อถือและมีบริการหลังการขาย เนื่องจากรถไฟฟ้าเพิ่งเข้ามาในไทยไม่นานการพิจารณาเลือกแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าเชื่อถือและได้มาตรฐานการผลิตจึงเป็นสิ่งสำคัญรวมทั้งต้องมีศูนย์บริการหลังจากขายที่ได้มาตรฐานสามารถช่วยเหลือเวลารถเกิดมีปัญหาเพราะไม่สามารถซ่อมรถ อี วี นอกศูนย์บริการได้ เหนือสิ่งอื่นใดก่อนตัดสินใจเปลี่ยนรถใหม่มาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ อี วี ควรศึกษาข้อมูลของรถให้ถี่ถ้วนทั้งเรื่องของอายุการใช้งานแบตเตอรี่ระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่รวมถึงค่าบำรุงรักษาและบริการหลังการขายก็จะทำให้เกิดความมั่นใจตัดสินใจซื้อรถยนต์ อี วี ได้อย่างไร้กังวล ช่วยกดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา